Worldchemical สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงโมเลกุลของกลิ่นทำงานอย่างไร น้ำหอมและกลิ่นหอมต่างๆ เป็นผลจากการทำงานของโมเลกุลกลิ่นที่ระเหยเข้าสู่จมูก และกระตุ้นประสาทรับกลิ่นทำให้เรารับรู้ถึงกลิ่นนั้นๆ โมเลกุลกลิ่นกระจายตัวผ่านอากาศ จนเข้าถึงปลายประสาทในจมูกที่รับกลิ่น ซึ่งแต่ละโมเลกุลจะมีโครงสร้างทางเคมีที่แตกต่างกันทำให้เกิดหลายกลิ่น แล้วทำไมบางกลิ่นติดทนนานในขณะที่บางกลิ่นจางเร็ว วันนี้ผมแยกเป็น สาม ประเภท โมเลกุลขนาดเล็ก กลิ่นที่ระเหยเร็ว เช่น กลิ่นส้มและกลิ่นมะนาว จะมีโมเลกุลขนาดเล็ก ซึ่งระเหยง่าย เมื่อกลิ่นถูกปล่อยออกมาก็จะจางไว เรามักได้กลิ่นกลุ่มนี้แรงในช่วงแรกของการใช้น้ำหอม ซึ่งกลิ่นประเภทนี้เรียกว่ากลิ่น top note ครับ โมเลกุลขนาดกลาง กลิ่นที่ติดทนขึ้นอีกเล็กน้อย เช่น กลิ่นดอกไม้ กลิ่นไม้บางชนิด มักเป็นกลิ่นประเภท middle note โดยมีโมเลกุลขนาดกลางที่ระเหยช้ากว่า กลิ่นกลุ่มนี้จะทำให้น้ำหอมคงกลิ่นในช่วง สองถึงสี่ ชั่วโมงแรกครับ และโมเลกุลขนาดใหญ่ กลิ่นที่ติดทนนานมากที่สุด มักมาจากโมเลกุลขนาดใหญ่ ซึ่งระเหยช้ากว่า เช่น กลิ่นไม้หอม กลิ่นมัส หรือกลิ่นวานิลา เรียกว่ากลิ่น base note ครับ กลิ่นประเภทนี้จะค่อยๆระเหยอย่างช้าๆ ทำให้ติดบนผิวเป็นเวลานาน ส่วนสารเคมีที่ทำให้เกิดกลิ่นในน้ำหอมก็คือ ลิลาลูน เป็นสารเคมีที่มีกลิ่นหอมสดชื่น มักพบในดอกลาเวนเดอร์และโรสแมรี่ กลิ่นลิลาลูนช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และลดความเครียด เจอรานิออน พบในดอกกุหลาบและดอกมะลิ กลิ่นเจอรานิออนให้กลิ่นหอมหวานและอ่อนโยน มักใช้เป็น middle note ในการสร้างกลิ่นดอกไม้ คูมาริน มีกลิ่นหอมหวานคล้ายวานิลาและหญ้าแฝก พบในดอกลาเวนเดอร์และต้นถั่วเหลือง มักใช้ใน base note เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับน้ำหอม ซิตรัส เป็นสารเคมีที่มีกลิ่นส้มและมะนาว มักพบในเลมอนและตะไคร้หอม ใช้เป็น top note เนื่องจากให้ความรู้สึกสดชื่น และมักจะระเหยเร็ว อัลดีไฮด์สารเคมีที่มีกลิ่นหอม ซึ่งพบในหลายพืช เช่น ดอกพริกไทยและชะเอม เป็นส่วนผสมที่ช่วยสร้างกลิ่นหอมสะอาดและสดชื่น เป็นยังไงกันบ้างครับ น้ำหอมที่ดีจะเป็นการผสมผสานกลิ่นทั้ง สาม ระดับอย่างสมดุล ทำให้เราได้รับประสบการณ์ และการรับรู้กลิ่นที่ค่อยๆ เปลี่ยนไปตามช่วงเวลา และช่วยให้กลิ่นติดทนนานยิ่งขึ้นครับ แต่วันนี้ผมมีทริคดีๆ ง่ายๆ ในการทำให้น้ำหอมติดทนนาน โดยการใช้เดฟจาก Worldchemical สามารถสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ตาม contact ที่ขึ้นตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ